เขาต่อให้พี่ไบร์ท <laughs> เขามาแล้วไบร์ท เร็วๆๆๆ เขามากันแล้วไบร์ทเร็ว โอ้ อะไรไบร์ท ฝุ่นตลบอบอวนเลย จักรยานคันใหม่พี่ไบร์ท เขาเรียกอะไรอะ ที่ปะที่ถีบมันอะมันหัก ยังไม่ได้เปลี่ยน เลยเอาคันเก่ามาปั่นก่อน พวกพี่ๆเขาต่อให้ ขนาดนั้นก็ยังแซงเลย
เออ อยู่ข้างหลังอะ
<laughs> พี่ไบร์ทเอ้ย โอ้ หัวปลีทำไมมันใหญ่แท้ เออ พี่ลง หัวปลีทำไมมันใหญ่แท้ โอ้ โคตรใหญ่อะ น่าจะเกือบ โอ้ ใหญ่มากนะนี่ มาเร็วๆ รถเข้ามาแล้วเร็ว เขาต่อให้พี่ไบร์ทอย่างไกลอะดูอะ <laughs> ไบร์ทเข้ามาแล้วลูก ไบร์ทเข้ามาแล้ว <laughs> โดนแซงทุกคันเลย <laughs> พี่ไบร์ทโดนแซงทุกคันเลย <laughs> สงสัยพี่ไบร์ทต้องได้คันใหม่ คันนี้มันเป็นจักรยานจิ๋วอะ โอเคนะครับ ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้ม พอดีมีรถมา สวัสดีครับ